ขณะที่ครม.นะคะอนุมัติต่อพรกฉุกเฉินจังหวัดชายแดนใต้อีกสามเดือนคุมเข้มเมืองยะลาหวั่นคนร้ายสร้างสถานการณ์ค่ะ ที่ด่านตรวจตำรวจนะคะได้มีการตรึงกำลังคุมเข้มเมืองยะลาอย่างต่อเนื่องหลังครม.ขยายเวลาพรกฉุกเฉินจังหวัดชายแดนใต้ต่ออีกสามเดือนเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะวันที่ยี่สิบตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพร้อมปรับเพิ่มพื้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสกลับมาใช้พรกฉุกเฉินส่วนพื้นที่สามอำเภอคืออำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีและอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสให้ใช้พระราชบัญญัติหรือว่าพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แทนค่ะโดยที่ด่านตรวจสเตงนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจยังคงตรวจเข้มข้นตรวจบุคคลรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป้าหมายต้องสงสัยรวมถึงสิ่งของต้องสงสัยอาวุธปืนวัตถุระเบิดเพื่อป้องกันการสกัดกั้นกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่จะแหวกแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่เขตเมืองหลักยะลาตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนหลังกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะคะยังคงมีความพยายามที่จะก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นระยะอย่างต่อเนื่องค่ะ